กีตาร์หัวหินครับที่ได้ จัดกิจกรรม ในรายการของการแข่งขันประกวด กีตาร์คลาสสิกนะครับในรายการ Bluport Guitar Festival and Competition สองพันยี่สิบสาม นะครับ Memory of Dad ความทรงจำถึงพ่อบทเพลงพระราชนิพนธ์ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับในการส่งเสริม เยาวชน ให้มีดนตรีในหัวใจนะ เราก็พยายามที่จะ ยกระดับมาตรฐานการศึกษานะครับเพื่อที่จะสร้างเยาวชนของชาติ ให้เป็นผู้ที่มีความพร้อมแล้วก็เป็นอนาคตที่ดีของประเทศ แต่ว่าในเรื่องการศึกษาอย่างเดียวเนี่ย บางทีก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่า ความรู้ต้องคู่คุณธรรม เมื่อมีการศึกษาแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีจิตใจที่อ่อนโยนนะครับมีร่างกายที่แข็งแรงฉะนั้นผมว่านอกจากการศึกษาที่เราจะปลูกฝังให้กับเยาวชนแล้ว กีฬาก็สำคัญนะครับจะทำให้เขาแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง แล้วก็สุขภาพจิตสุขภาพใจ มีสปิริตมีการทำงานเป็นทีมเวิร์ก มีความเสียสละอดทน อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่สำคัญ ที่จะควบคู่กับการศึกษา แล้วก็ดนตรีเนี่ยครับผมว่าจะทำให้มีความอ่อนโยนแล้วก็สร้างสมาธิได้เป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นถ้าเราสามารถผสมผสานการศึกษานะครับกีฬาดนตรีให้อยู่ในหัวใจของเยาวชนเนี่ย อนาคตของชาติเราจะได้คนที่สมบูรณ์นะครับมีอนาคตที่พวกเราสามารถไว้วางใจได้ว่าเด็กๆพวกนี้ต่อไปจะได้เข้ามาดูแลประเทศชาตินะครับดูแลบ้านเมืองของเราให้เรียบร้อยต่อไปนะครับฉะนั้นกิจกรรมวันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อการศึกษา กับเยาวชนโดยตรงและนอกจากนั้นแล้วเนี่ย เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้น ที่เมืองหัวหินนะครับเมืองหัวหินก็ถือว่าเป็นเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก นักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็มาเที่ยวกันเยอะ คนต่างชาติก็มาอาศัยที่เมืองหัวหินอยู่เยอะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นเมืองที่จะผสมผสานกับวัฒนธรรมหลายๆด้านนะครับอย่างนอกจากจะเป็นประโยชน์ เรื่องการศึกษาให้เด็กๆแล้วเนี่ย ยังเป็นประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาเมืองหัวหิน และสำคัญที่สุดก็คือว่าธีมที่จัดงาน คำว่า Memory of Dad นะครับความทรงจำถึงพ่อ บทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับผมคิดว่า สำหรับพระสงฆ์นิกรชาวไทยหรือพระสงฆ์นิกรชาวหัวหินเนี่ย พวกเราจะต้อง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ หัวหินมีวังไกลกังวลนะครับแล้วก็ใน รัชสมัยของพระองค์เนี่ยมีโครงการพระราชดำริ เพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยเนี่ยเกือบ สี่พัน โครงการ แล้วโครงการแรกของโครงการพระราชดำริเกิดขึ้นที่เมืองนี้ เกิดขึ้นที่เมืองหัวหินก็คือโครงการโครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่า นะครับ